โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ โค้ชฉลองครับ กลับมาพบกับเพื่อนอีกแล้วเนาะ วันนี้ครับมาใน EP ที่ 2 เกี่ยวกับความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วมันสวยงามอย่างไรเนาะ วันนี้มาแบ่งปันกันครับ ให้ข้อมูลดีๆ กับเพื่อนๆเนาะ จะได้รู้ว่า โอ้ ธุรกิจเครือข่ายมันดีอย่างนี้นี่เอง คิดถูกแล้วที่มาทำธุรกิจเครือข่ายใช่ไหมครับ เดี๋ยวเนาะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดแชร์นะครับเนาะ แบ่งปันข้อมูลดีๆออกไปให้เพื่อนๆเราได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วยนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์โค้ชฉลองขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ แชร์ก่อนแชร์ก่อนแชร์ก่อน เพราะอะไรครับ เพราะนี่คือสิ่งดีที่สุด สาระสำคัญที่สุดของเราครับ ที่เราจะทำให้เราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่าย เพราะเราต้องรู้กันครับว่าธุรกิจเครือข่ายมันดียังไง หลายต่อหลายคนครับที่เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่สามารถประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจได้ก็เพราะอย่างนี้นะครับ เพราะเราไม่รู้ครับว่ามันมี สาระมีความน่ารักมีความดีที่มันแตกต่างจากธุรกิจอื่นๆอย่างไร ธุรกิจทั่วๆไปครับ ก็มีข้อดีของเขาในการทำธุรกิจแน่นอนถูกต้องที่สุดครับ ไม่มีธุรกิจไหนที่ไม่ดีถูกต้องไหมครับ การทำธุรกิจถูกออกแบบมาเพื่อ อะไรครับ เพื่อแก้ปัญหาให้กับมนุษย์ แก้ปัญหาให้กับผู้คนให้กับเพื่อนๆให้กับคนทุกคนครับที่มีปัญหา ดังนั้น ข้อดีของธุรกิจเครือข่ายก็คือเป็นการเอา ธุรกิจไปแก้ไขปัญหาให้ผู้คน โดยที่เรามีต้นทุนที่ต่ำมากๆเนาะเดี๋ยววันนี้แบ่งปันข้อมูลดีๆครับโอเค เดี๋ยวโค้ชฉลองขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับเนาะ ทุกท่านเพื่อนๆคนไหนเข้ามาชมแล้วอย่าลืมแชร์นะครับเนาะแชร์ข้อมูลดีๆเหล่านี้ออกไปด้วย เพราะอะไรครับ เพราะเราจะได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ถือว่าเป็นสะพานบุญครับ ช่วยเหลือเพื่อนๆของเราตัวนี้ สถานการณ์แบบนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่โอ้ยากลำบากในการที่จะ มีสุขภาพดี มีโอกาสอยู่ใน สถานการณ์ปัจจุบันเนาะยากมากๆครับ ดังนั้นเมื่อสถานการณ์เหล่านี้มันยากแน่นอนครับ เราก็ต้อง ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือเนาะดูแลตัวเองด้วย ดูแลคนอื่นด้วย ในสิ่งที่เราพอที่จะดูแลให้กันและกันได้นะครับเนาะโอเค ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะครับเอาละแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อน เอาละเอาละโอเค วันนี้มาช้านิดนึงนะครับเนาะมาช้านิดนึงไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเรามาช้าดีกว่าไม่มาเลยใช่ไหมครับ <laughs> โค้ชฉลองก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันกับเพื่อนอีกนะครับเนาะ หัวข้อที่2วันนี้ครับ EP ที่2ก็คือความสวยงามของการทำธุรกิจเครือข่าย ทำไมหลายต่อหลายคนทำธุรกิจเครือข่ายแล้วไม่ประสบความสำเร็จมันเกิดจากอะไรเนี่ยครับคือสิ่งสำคัญเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงเพลงนิดนึงนะครับเนาะ โอเคประมาณนี้กำลังดีนะครับนะเราจะได้คุยกันได้เนาะ คนทำธุรกิจเครือข่าย รู้ว่าดีครับ แต่เราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะอะไรครับเพราะเราขาดความเชื่อมั่นในการทำธุรกิจ หลายต่อหลายคนอาจจะบอกว่าธุรกิจเครือข่ายโอ้อย่างว่าแหละอย่าไปทำมันเลย มันหลอกลวงใช่ไหมครับมันต้มตุ๋น มันไม่จริงหรอกไม่มีใครประสบความสำเร็จหรอกแต่ในความเป็นจริงแน่นอนครับคนประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมีอยู่ตัวจริงเสียงจริงมีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนก็เยอะครับหลายแสนเป็นหลายล้านก็เยอะครับเป็นธรรมชาติครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ก็มีในทุกๆธุรกิจครับเนาะธุรกิจจะไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ช่างก็มีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและก็มีคนที่ล้มเหลวเหมือนกันหมดครับธุรกิจเครือข่ายก็ไม่ได้แตกต่างครับจากธุรกิจทั่วไป ก็มีทั้งคนสำเร็จและก็คนล้มเหลวเห็นข้างหลังโค้ชฉลองไหมครับลักษณะของฟันเฟืองนี่แหละครับ ธุรกิจเครือข่ายมันเหมือนฟันเฟืองที่คอยผลัก ฟันหนึ่งขยับแล้วก็ขยับกันต่อไปช่วยกันต่อไปเรื่อยๆนี่นะครับคือสิ่งข้อดีของมันและเมื่อระบบมันรันมันได้เองนะครับเนาะแรงเฉื่อยแรงเสียดทานก็จะน้อย เมื่อแรงเสียดทานน้อยแรงเฉื่อยน้อยแน่นอนครับระบบมันก็สามารถทำงานไปได้อย่างอัตโนมัติออโต้ วันนั้นคุณจะอยู่ที่ไหนก็ช่างครับบนโลกใบนี้คุณก็สามารถมีเงินไหลเข้าสู่กระเป๋าได้ นี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่าย1ข้อเนาะเดี๋ยวโอเคเรามาเริ่มไล่กันเลยครับตั้งแต่ข้อที่1ก่อน ทุกธุรกิจอย่างที่โค้ชฉลองบอกเนาะมันมีทั้งประสบความสำเร็จและก็ล้มเหลวเป็นเรื่องธรรมชาติครับเพราะมันไม่อยู่ที่ธุรกิจครับมันอยู่ที่คนที่ทำนั่นแหละครับ เนาะ แล้วทุกธุรกิจก็มีทั้งดีทั้งเสียมีทั้งของจริงแล้วก็ของปลอมใช่ไหมครับผงซักฟอกยังมีจริงมีปลอมไข่ยังมีจริงมีปลอมเลยใช่ไหม ไม่น่าเชื่อไข่ยังปลอมได้อะอะไรก็ปลอมได้อย่างนั้นธุรกิจก็มีทั้งจริงและปลอมเครือข่ายก็เหมือนกันครับก็มีทั้งเครือข่ายจริงแล้วก็เครือข่ายปลอมก็จะลองแยกให้แล้วเนาะว่าอันไหนเครือข่ายอันไหนแชร์ลูกโซ่อันนี้ของจริงของปลอมแชร์ลูกโซ่คือของปลอม เครือข่าย จริงๆก็คือการที่ขับเคลื่อนสินค้าออกไป สู่ผู้บริโภคและสร้างฐานผู้บริโภคให้กว้างไกลให้มากขึ้น เมื่อผู้บริโภคซื้อสินค้าเองใช่ไหมครับเขาดูแลสุขภาพตัวเขาเองเขาซื้อเพื่อดูแลตัวเขาเองแน่นอนครับเราก็มีรายได้จากการที่เขาดูแลตัวเขาเองนี่ครับวันนั้นคุณอยู่ที่ไหนก็ช่างคุณก็มีรายได้นี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่าย เนาะแตกต่างจากธุรกิจทั่วๆไปครับ เราหยุดงานเราก็มีรายได้เนาะเราปิดร้านเราก็ไม่มีรายได้ ใช่ไหมครับหรือว่าเราหยุดไปปุ๊บปล่อยลูกน้องทำไว้ใจลูกน้องไม่ได้อีก <laughs> ใช่ไหมครับเดี๋ยวลูกน้องบริการลูกค้าไม่ดีลูกค้าหายอีกยุ่งอีกใช่ไหมครับ นี่แหละคือความแตกต่างของธุรกิจทั่วๆไปกับธุรกิจเครือข่าย วันนี้เรามาดูข้อแรกกันก่อนครับข้อแรกคือธุรกิจเครือข่ายนะครับเขาสามารถให้รายได้เราอย่างไม่จำกัดเลย ให้รายได้อย่างไม่จำกัดครับไม่ว่าคุณจะมีวุฒิการศึกษาเท่าไหร่คุณจะเรียนจบปอะไรมาไม่เกี่ยวครับเมื่อคุณเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายคุณเริ่มนับหนึ่งเหมือนกันหมดทุกคนเลยคุณจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก คุณก็มานับหนึ่งที่ธุรกิจเครือข่าย คุณจบประถมปีที่6คุณก็มานับหนึ่งที่เครือข่ายเหมือนกันหมดเนาะเพราะมันไม่มีโรงเรียนสอนเป็นกิจจลักษณะจริงๆแต่ธุรกิจเครือข่ายอยู่ในประเทศไทยมาโอ้หลายสิบปีครับ นะหลายสิบปีครับตั้งแต่พี่ บริษัท ใหญ่จะนึกภาพออกเนาะนั่นแหละครับ เสียงดนตรีดังไปไหมครับก็จะลองลดเสียงดนตรีนิดนึง โอเคประมาณนี้เนาะ ครับตั้งแต่พี่เอใหญ่เนาะเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็หลายสิบปีแล้ว เราก็เลยรู้จักธุรกิจเครือข่ายจากพี่เอใหญ่นั่นแหละครับเนาะเป็นบริษัทที่ยิ่งใหญ่เนาะทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับทั่วโลกเลยเป็นบริษัทแรกๆเลยครับ ซึ่งนั่นคือหลักประกันให้เราเห็นว่าธุรกิจเครือข่ายมันมีคนสำเร็จจริงมีคนมีรายได้หลักแสนหลักล้านจริงๆครับในธุรกิจเครือข่าย แต่ต้องเป็นคนที่เอาจริงทำจริงนะครับเนาะคนขายก๋วยเตี๋ยวเห็นไหมครับก็ยังมีขายก๋วยเตี๋ยวข้างถนนมีก๋วยเตี๋ยวขายข้างทางเปิดร้านหรือเปิดร้านหรูๆแล้วก็มีมากกว่านั้นก็คืออะไรครับคนที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์อย่างเช่นชัยสี่มีเกี๊ยวรู้จักใช่ไหมฮะอ๋อแล้วมีอะไรอีกครับโอ้โห ลูกชิ้นโอเด้งอะไรพวกนี้เยอะแยะมากครับที่เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีสาขามากมายทั่วประเทศ เห็นไหมฮะ มีทุกระดับครับคนประสบความสำเร็จก็มีทุกระดับทุกระดับเหมือนกันธุรกิจเครือข่ายก็ไม่ต่างกันครับก็มีคนประสบความสำเร็จทุกๆระดับเช่นเดียวกัน ดังนั้น เราอยากจะประสบความสำเร็จระดับไหนล่ะระดับไหนล่ะ โรเบิร์ตคิโยซากิครับ คนนี้เก่งมากๆเนาะผู้เขียนหนังสือเงินสี่ด้านงานสี่ประเภทเขาให้คำนิยามว่าธุรกิจเครือข่ายครับเป็นธุรกิจที่สามารถสร้างความมั่งคั่งความมั่นคงให้เราโดย และก็ไม่มีความเสี่ยงหรือมีความเสี่ยงน้อยที่สุด นั่นแหละครับนี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่ายและมันสามารถสร้างความมั่นคงให้เราได้ ดังนั้นคนที่เขามั่งคั่งเขาร่ำรวยครับโรเบิร์ตบอกว่า คนมั่งคั่งคนร่ำรวยจะมองหาการสร้างเครือข่าย ส่วนคนทั่วๆไปครับจะมองหางานทำ เนี่ยคือความแตกต่าง แนวคิดทัศนคติของคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ ทั่วๆไป เราอยากเป็นคนประเภทไหนครับดังนั้นเมื่อ หากเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้อยู่เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเพื่อนๆจะต้องรู้จักข้อดีของเขาเสียก่อน ว่ามันมีความสวยงามยังไง มันดีกว่าธุรกิจทั่วๆไปอย่างไรทำไมเราต้องเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายเนาะ อย่างที่บอกก็แล้วว่าข้อที่1คือรายได้ของท่านไม่มีขีดจำกัดครับ อยู่ที่ท่านจะสร้างทีมงานของท่านสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของท่านมากขนาดไหนนั่นเองไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจเครือข่ายบริษัทไหนก็ช่างแผนการตลาดแบบ binary แผนการตลาดแบบ stair step แผนการตลาดแบบ unilevel แผนแบบไหนก็ช่างครับหรือจะแบบลูกผสม ทุกธุรกิจครับเน้นสร้างเครือข่ายผู้บริโภคอย่าลืมนะครับ ไม่ใช่ไปซื้อสินค้าไปตุนไว้เพื่อขึ้นตำแหน่งไม่ใช่นะครับนะไม่ใช่ซื้อสินค้ามาเพื่อที่จะขายเอากำไรอย่างเดียว กำไรขายปลีกเป็นข้อแรกครับที่เราจะได้จากบริษัทไม่ว่าบริษัทไหนก็ช่างแต่กำไรขายปลีกไม่ทำให้ท่าน passive income ครับท่านต้องขายตลอดชีวิต เหมือนกับ ธุรกิจขายตรงนั่นแหละครับ แต่ธุรกิจเครือข่ายเมื่อท่านสร้างฐานผู้บริโภคของท่านมากพอทุกคนแค่นำสินค้าไปดูแลตัวเขาเอง ดูแลครอบครัวของเขาดูแลคนที่เขารักครับ ท่านก็จะมีรายได้แบบมากมายมหาศาลเลยแหละ โดยท่านไม่ต้องขายเลยแม้แต่นิดเดียวเห็นไหมฮะมันแตกต่างจากงานขายนะงานขาย เราขายตลอดชีวิตครับ แต่ว่างานเครือข่ายครับเราขยายผู้บริโภคเมื่อผู้บริโภคเราครับซื้อสินค้าไปดูแลสุขภาพของตัวเองท่านก็มีรายได้ด้วย เห็นไหมฮะมันแตกต่างและถ้าหากมีคนมากๆล่ะครับสัก100 คน 1,000 คน 10,000 คนแสนคนในองค์กรท่านล่ะ ทุกคนแค่ซื้อคนละชิ้นละชิ้นละชิ้นไปดูแลสุขภาพตัวเอง ท่านจะมีรายได้แบบโอ้โหมากมายมหาศาล นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของรายได้แบบไร้ขีดจำกัดอยู่ที่ตัวท่านคนเดียวนะครับนะไม่อยู่ที่ผมไม่ได้อยู่ที่ upline ไม่ได้อยู่ที่บริษัท อยู่ที่ท่านเองเพราะว่าบริษัทผลิตสินค้ามาแล้ว ท่านก็คือบริษัทลูกที่มาจอยกับบริษัทแม่นะจอยบริษัทแม่หน้าที่ของท่านคือทำการตลาด ขายแล้วก็ขยายไปพร้อมเพรียงกัน ขายขออายอขายแล้วก็ขอยออายอขยายอย่าลืมนะครับขายกับขยายต้องคู่กันไปเหมือนแขนซ้ายกับแขนขวาเหมือนขาซ้ายกับแขนขาขวาเหมือนตาซ้ายตาขวาหูซ้ายหูขวาเห็นไหม ดังนั้นต้องทำควบคู่กันไป2อย่างนะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ประสบความสำเร็จครับ จะขยายอย่างเดียวไม่ขายก็ไปไม่รอดครับเพราะในระหว่าง ขยายเราต้องใช้ค่าน้ำมันต้องใช้เดินทางค่าอาหารค่าอยู่ค่ากินเราต้องขายสินค้าไปด้วย เอาทั้งสองอย่างคู่กันไปเนาะต่อไปข้อที่2ครับมันสามารถแบ่งให้เป็นมรดกกับ ลูกหลานของท่านได้ เวลาเข้าไปสมัครไม่ว่าบริษัทไหนก็ช่างก็จะบอกท่านเลยว่าเขียนไว้เลยว่าผู้รับมรดกเป็นใคร ในกรณีที่ท่าน จากไปก่อนวัยอันควรไปอยู่บนสวงสวรรค์แล้วอย่างนี้มันก็จะโอนถ่ายให้ทายาทโดยอัตโนมัติ เห็นไหมฮะที่คุณลงชื่อไว้หรือคุณเบื่อและไม่อยากทำแล้วคุณก็สามารถโอนธุรกิจให้ลูกเลยให้หลานเลยให้คนที่ท่านลงชื่อไว้ ทุกบริษัทจะเหมือนกันหมด แต่ต่างจากธุรกิจ SLM ใช่ไหมครับที่เป็นเซลล์ ขาย ผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างเช่นเครื่องกรองน้ำอย่างเงี้ย ก็ทำเครือข่ายเหมือนกันกับเราครับแต่ของเขาไม่สามารถโอนเป็นมรดกให้ลูกหลานได้นะ ครับนั่นแหละแล้วเขาต้องขายต่อขายซ้ำขายซ้ำขายซ้ำทุกคนต้องขาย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  เพราะเขาเน้นขายเห็นไหมฮะ แต่ว่าเขาก็ขยายคนช่วยกันขายให้มากขึ้น ในขณะที่เรา ขยายผู้บริโภค ให้มากขึ้น เพื่อให้ผู้บริโภคนำสินค้าไปใช้ดูแลสุขภาพเขาเอง ทุกเดือนซื้อมาดูแลสุขภาพ ทุกเดือนซื้อมาดูแลสุขภาพตัวเอง เราก็มีรายได้ตลอดนี่คือข้อดีของธุรกิจเครือข่ายเนาะข้อที่2ไปแล้วนะข้อที่3ครับจะทำให้สุขภาพดี เพราะธุรกิจเครือข่ายทุกธุรกิจครับ จะมีสินค้าที่มีคุณภาพสูงกว่าท้องตลาด เอามาทำการตลาด ดังนั้นเมื่อเราทานเข้าไปเราดูแลสุขภาพเราจะแข็งแรง แข็งแรงกว่าทานอาหารทานผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไป เพราะ ผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดทั่วไปก็จะมีส่วนผสมอื่น เพื่อให้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นเนาะคุณภาพก็จะลดลงมา เพราะเขาต้องเอารายได้ส่วนหนึ่งไปจ้างโฆษณา ผ่านทีวี ผ่านสื่อต่างๆ Facebook ผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเนาะดังนั้น จึงต้องลดคุณภาพลงมา โดยมีใส่สิ่งผสมเข้าไปเนาะเพื่อให้ปริมาณมันเยอะขึ้น แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ในธุรกิจเครือข่ายไม่ว่าบริษัทไหนก็ช่างครับ ผลิตภัณฑ์เขาจะเข้มข้น จะมีมาตรฐานมากกว่าที่อยู่ตามท้องตลาดทั่วไป เนาะดังนั้นเมื่อเราทานผลิตภัณฑ์เหล่านี้เอง เราก็จะสุขภาพแข็งแรง เพราะหน้าเราคือหน้าร้านตัวเราก็คือ ตัวเราก็คือร้านค้าของเราเอง เพราะเราไม่ได้เปิดร้านเป็นออฟฟิศเป็น ร้านเหมือนร้านทั่วๆไปถูกต้องไหมครับเนาะทำเลก็อยู่ที่เท้าเนาะการตลาดอยู่ที่ปาก เนาะหน้าเราคือหน้าร้าน ดังนั้นธุรกิจเครือข่ายครับไม่ว่าธุรกิจไหนครับสำคัญมากๆเนาะ ตัวเราเองจะต้องดูแลสุขภาพตัวเราเองโอเคครับ ต่อไปข้อที่4ครับได้มีโอกาสได้พัฒนาตัวเอง ธุรกิจเครือข่ายทุกธุรกิจเครือข่ายครับเราจะต้องได้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วไม่พอเราต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อผู้นำ เมื่อเข้า ธุรกิจแรกใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราก็จะกลายเป็นอะไรครับ up นี่คือสิ่งสำคัญมากๆเลยเนาะพอเราเป็น upline ปุ๊บเราก็จะรู้แล้วโอ้เราต้องพัฒนาตัวเองต้องเรียนรู้ตัวเอง เพื่อที่เราจะได้ดูแลคนอื่นได้ดูแลคนในองค์กรเราได้ใช่ไหมครับดังนั้น เสียงเป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมทักทายโค้ชฉลองเนาะแบ่งปันด้วยว่าเสียงเป็นอย่างไร ฟังได้ไหม ได้ใช่ไหมครับ โอเค เสียงโอเคอยู่เนาะ ละเสียงโอเคอยู่เสียงโอเคอยู่ชัดเจนอยู่เนาะเอาละเอาละ เมื่อเสียงชัดเจนโอเค เรามาคุยกันต่อครับข้อที่5ครับ ข้อที่ <coughs> ถ้าพัฒนาตัวเองแล้วต่อไปได้มีความมั่นคงด้านรายได้ นี่คือข้อดีครับรายได้ของเราจะมีความมั่นคงมากกว่า ธุรกิจทั่วไปเพราะอะไรครับ เพราะธุรกิจทั่วไปถ้าหากเราเจ็บเราป่วยเราไม่สบายเราเปิดร้านไม่ได้ เราเปิดธุรกิจเราไม่ได้เรานำสินค้าเราไปขายไม่ได้ เราก็ไม่มีรายได้รายได้ก็ไม่มั่นคงรายได้จะผูกพันอยู่กับสุขภาพร่างกายของเราถูกต้องไหมครับ แต่ธุรกิจเครือข่ายครับสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงแน่นอน เนาะและข้อที่2ครับเราเจ็บเราป่วยเราไม่สบายเราไปเที่ยวเราไปนู่นไปนี่เราก็ยังมีรายได้เพราะอะไรครับเพราะองค์กรเรายังไม่หยุดองค์กรเราไม่ได้ป่วยใช่ไหมครับองค์กรเรายังทำงานอยู่ เมื่อองค์กรทำงานอยู่ทุกๆคนมีความรู้ทุกๆคนก็ทำงานอยู่เหมือนกันปกติเลย เราก็มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาเหมือนเดิมนี่ครับคือความมั่นคงของรายได้เห็นไหมธุรกิจทั่วไปให้เราไม่ได้นะ ให้เราไม่ได้ครับเราจะต้องอยู่ดูแลธุรกิจของเราเมื่อไหร่ที่เราหยุดเราป่วยเราไม่สบายเราปิดร้านเราก็ไม่ได้เนาะเราเปิดอู่ซ่อมรถยนต์อย่างนี้ ถ้าวันนั้นเราไม่สบายเราเปิดอู่ไม่ได้ก็ไม่มีรายได้ เนาะถึงปล่อยลูกน้องทำเราก็ไม่สามารถดูไว้ใจได้ว่าลูกน้องจะบริการดีหรือเปล่า ลักไก่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใช่ไหมครับโอเคต่อไปครับ ข้อที่6ครับได้ท่องเที่ยว ทุกๆบริษัทเครือข่ายครับจะมีโปรโมชั่นให้เราท่องเที่ยวฟรี ถ้าหากเราทำคุณสมบัติถูกต้องตามที่บริษัทกำหนดกฎเกณฑ์ไว้สามารถสร้างยอดขายให้บริษัทได้ตามเกณฑ์แน่นอนเรามีโอกาสได้ไปเที่ยวฟรีเห็นไหมครับหลายๆบริษัทครับเที่ยวต่างประเทศหลายๆเที่ยวในยุโรปบางเที่ยวในเอเชียโอ้โหแล้วแต่ครับบริษัทนั้นจะจัดอย่างไรนี่คือข้อดีของข้อที่6ข้อที่7ส่วนไปข้อที่7ครับทุกท่าน ข้อที่7ครับ คนเครือข่ายทุกคนจะมีแนวคิดมีทัศนคติที่เป็นบวก มีแนวคิดมีทัศนคติบวก ดังนั้นถ้าหากว่าเราไปอยู่ในธุรกิจเครือข่าย เราจะได้เจอแต่คนที่มีทัศนคติบวกคนที่มีแนวคิดดีๆทัศนคติดีๆเราจะได้สังคมดีๆ เราจะได้กัลยาณมิตร ผู้คนเหล่านี้ครับต่างคนต่างก็มีความหวัง มีเป้าหมายในชีวิตมีฝันมีเป้าหมายมีความหวังในชีวิตดังนั้นทุกๆคนครับก็จะไม่พูดเรื่องลบๆจะไม่พูดเรื่องไม่ดีทุกคนจะเข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นแล้วก็สามารถก้าวไปสู่จุดหมายเป้าหมายชีวิตของเขาได้เห็นไหมฮะนี่คือข้อดีโค้ชฉลองเองก็เริ่มต้นเองก็เป็นช่างไม้พูดจาไม่เป็น ไม่เก่งพูดไม่ได้นะครับเนาะขี้อาย แต่เราก็มาอยู่ธุรกิจเครือข่ายครับธุรกิจเครือข่ายก็ค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยน เนาะ แล้วก็ขยับขยับขยับเหมือนฟันเฟืองข้างหลังโค้ชฉลองนี่นะครับ ฟันเฟืองก็ขยับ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 เนาะวันนี้ก็สามารถที่จะนำข้อมูลดีๆความรู้ดีๆที่เคยเรียนมาจากโค้ชต่างๆก็เอามาถ่ายทอดมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆเนาะ เห็นไหมฮะเราเป็นผู้ให้ด้วยแล้วพอเราได้รับแล้วเราก็เอามาแบ่งปัน เพื่อนๆเหมือนกันครับ ถ้าหากว่าท่านชมคลิปนี้อยู่ท่านเห็นว่าได้มันดีมีประโยชน์ก็แบ่งปันครับแชร์ออกไปแชร์ออกไปเพื่อให้เพื่อนๆของเราครับได้รับรู้ข้อมูลดีๆเหล่านี้ด้วยเนาะเพื่อที่เราจะได้เอามาใช้พัฒนาตัวเองต่อไปครับข้อที่8ครับเราจะมีอิสรภาพทางเวลา อย่างเมื่อกี้บอกแล้วเนาะรายได้เรามั่นคง ถึงเราไม่ทำทีมงานเราก็ทำอยู่ เราก็มีรายได้เข้ามาดังนั้นอิสระเวลาก็คือเราสามารถไปไหนก็ได้ ธุรกิจทั่วๆไปเราหายตัวไปไม่ได้นะฮะเราหายตัวจากธุรกิจไม่ได้เราต้องเฝ้าธุรกิจเราต้องดูแลธุรกิจ เราไม่ใช่เจ้าของธุรกิจนะครับธุรกิจเป็นเจ้าของเรา <laughs> ใช่ไหมฮะธุรกิจเป็นเจ้าของเราครับเราไปไหนไม่ได้เปิดร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือเปิดร้านซ่อมอะไรก็ช่างเราก็ไปไหนไม่ได้เราก็ต้องคอยซ่อมอยู่เปิดร้านขายโทรศัพท์ก็ไปไม่ได้เปิดร้านขายสินค้าอะไรก็ช่างเราไปไหนไม่ได้เราหายตัวไม่ได้ครับ เราไม่มีอิสระทางเวลา เนาะถ้าเราปิดร้านก็โอ้โหเสียดายลูกค้าขาดรายได้อีกแล้วใช่ไหมแต่ธุรกิจเครือข่ายท่านจะไปไหนก็ได้ครับเมื่อท่านสร้างองค์กรเสร็จแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งเริ่มเข้ามาองค์กรยังไม่เสร็จเลยเราจะประสบความสำเร็จเราจะไปนู่นไปนี่ได้ไม่จริงครับ ไม่มีครับธุรกิจเครือข่ายมันก็ไม่ได้ง่ายไปกว่าธุรกิจอื่นครับผมว่ามันอาจจะยากกว่าธุรกิจอื่นด้วยซ้ำไป เนาะเพราะว่ามันต้องทำงานกับคนต้องคุยกับคนต้องพัฒนาคนต้องสร้างคนและต้องสร้างตัวเองก่อนพัฒนาตัวเองก่อน แล้วก็ไปพัฒนาทีมงาน downline ของเราดังนั้น ใครบอกว่ารวยไวภายในปี2ปีอย่าไปเชื่อครับเป็นไปไม่ได้ธุรกิจเครือข่ายไม่รวยไวขนาดนั้น เนาะแสดงว่าเขาอยากได้ท่านมาเป็น downline เขาก็เลยพยายามพูดกล่อมให้ท่านมาสมัคร ในความเป็นจริงธุรกิจเครือข่ายไม่ง่ายครับเป็นธุรกิจที่ต้องเรียนรู้เหมือนกับธุรกิจอื่นนั่นแหละ สมมติว่าท่านอยากจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งจะขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยท่านก็ต้องไปเรียนรู้สูตรก๋วยเตี๋ยวเรียนรู้วิธีการใช่ไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างในการที่จะปรุงก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยเหมือนกัน เมื่อเข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายท่านก็ต้องมาเรียนรู้มาพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองเป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นมันก็ไม่ง่ายครับอยู่ๆจะภายในปีเดียวรวยรวยแป๊บแป๊บแป๊บเดียวรวยแป๊บเดียวแสนแป๊บเดียวรวยอย่าไปเชื่อครับไม่มีจริงหรอกนั่นน่ะได้เงินเร็วก็แสดงว่าสามารถจบเร็ว เนาะนี่ก็คือข้อที่8ไปแล้วอิสรภาพทางเวลาต่อไปข้อที่9ครับ ข้อที่9ครับเราได้เป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเอง โดยที่ใช้เงินลงทุน ต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลย บางบริษัทหลักพันบางบริษัทหลักหมื่นเท่านั้นเอง ไม่ได้มากไปกว่านั้นไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านถ้าเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยแสดงว่า ธุรกิจเครือข่ายนั้นถ้าเป็นแสนนะแสดงว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่เบื้องหลังแล้วเพราะธุรกิจเครือข่ายจริงๆจะหลักพันหลักหมื่นประมาณนี้ไม่เกินนี้ ลงทุนต่ำๆเพื่อให้คนรากหญ้าให้คนทั่วๆไปสามารถที่จะร่วมธุรกิจได้สามารถที่จะมีธุรกิจของตัวเองมาจอยกับบริษัทได้บริษัทแม่ จะผลิตสินค้าขึ้นมา พวกเราก็เข้ามาจอยครับ โดยเข้ามาเชื่อมเป็น ฝ่ายขายของบริษัท โดยที่ไม่ต้องใช้เงินมากมายอะไรเลย แค่หลักพันหลักหมื่นแล้วก็สามารถเข้ามาร่วมธุรกิจได้แล้วเนาะนี่คือ 9 ข้อดีครับของธุรกิจเครือข่าย เรียกง่ายๆว่าความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย เราเป็นนักธุรกิจเครือข่าย เราต้องรู้จัก 9 ข้อ ที่เป็นความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายครับ มันจะเป็นการฝังทัศนคติฝัง mindset ของเราให้เราเห็นว่าโอ้มันแตกต่างจากธุรกิจทั่วไปนะ เรามองเห็นธุรกิจนั้นก็ดีธุรกิจนี้ก็ดีทุกธุรกิจดี ครับ บนโลกนี้ธุรกิจออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาให้กับมนุษย์ มนุษย์หนึ่งคนก็มีหนึ่งปัญหาสองคนมีสองปัญหาสามคนสามปัญหาครับ คนทั่วโลกเรามีอยู่ 7,000 ล้านคนก็มี 7,000 ล้านปัญหา ดังนั้นธุรกิจมีมากมายครับ เพื่อที่จะไปแก้ปัญหาให้ผู้คน ธุรกิจเครือข่ายของเราไปแก้ปัญหาอะไรให้กับเขา ให้กับผู้คนได้ เราเอาจุดเด่นของเราครับออกไปแก้ปัญหาให้เขาเนาะ ดังนั้นถ้าหากว่าท่านสามารถเข้าไปแก้ปัญหาให้เขาได้ สิ่งที่ท่านได้ก็คืออะไรครับมันนี่เป็นค่าตอบแทน เราไม่ได้ขายอะไรนะครับ เราไม่ได้ขายอะไรเลยบนโลกใบนี้ เราไม่ได้ขายสินค้า ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ขายสินค้าครับ แต่เราขายการแก้ปัญหา ขายประสบการณ์ ขายความรู้ เนาะว่าผลิตภัณฑ์นี้มันแก้ปัญหานี้ให้คุณได้นะ ดังนั้นให้มองหาคนที่มีปัญหาครับ และเอาผลิตภัณฑ์คุณไปแก้ปัญหาให้เขา วันนั้นคุณก็จะมีรายได้หลั่งไหลเข้ามา สนใจอยากจะนำ ก็เข้ามาเป็นนักธุรกิจกับเรา เพื่อไปแก้ปัญหาด้านการเงินของเขาเห็นไหมฮะคนมีปัญหาสุขภาพก็เอาผลิตภัณฑ์ไปแก้ปัญหาสุขภาพ โอเค ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะดึกไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบพักผ่อนนะครับเนาะต้องรีบนอนให้ก่อน4 ทุ่ม เพราะว่าช่วง4 ทุ่มถึงตี 1เป็นช่วงสำคัญมากๆที่ร่างกายเราจะหลั่ง growth hormone ออกมา เพื่อซ่อมแซมตัวเอง ร่างกายเราเสื่อมทุกวันครับ เราต้องซ่อมแซมทุกวันเหมือนกัน ดังนั้น growth hormone เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ต้องหลั่งก่อน4 ทุ่มนะครับเพื่อนๆเนาะ เป็นช่วงสำคัญมากๆ ไม่งั้นเราจะขาดทุนนะจ๊ะ จะบอกให้สำหรับวันนี้ก็แบ่งปันกับเพื่อนๆด้วยเวลาเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้โค้ชฉลองก็มาแบ่งปันกับเพื่อนเวลาดีๆ แบบนี้ประมาณนี้แหละครับเนาะไม่ให้เกินมากเกินไป ไม่ให้มันดึก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราต้องพักผ่อนด้วย เอาความรู้ด้วย พักผ่อนด้วยเนาะสำหรับวันนี้ขอทุกท่านจงมีความสุข สุขภาพดีมั่งมีร่ำรวยหล่อๆสวยๆด้วยกันทุกท่านนะครับเนาะราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ